สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ยคิดยาก ไอตัวแผ่นรองข้างล่างรถพี่น้อง โทษเด้อแมวเด้อพาเจ้ามาลำบากเออ เอาเราไปปีนเขา
ลำบากอีหยัง
แผ่นรอง มันเหมือนจะหลุดตั้งแต่จะโดนแล้วล่ะ
ครับ ได้ปลาพี่น้องป้องปลายจ้า
ได้
งัดออก นะ มีแค่เล็กเลย
เอ้า ไอ้ข้าวหอม
เอาเป็นกำลังใจให้สร้างแหม่
ครับฉันเป็นกับพ่อ
แรงน้ำไปดอก
เออมาเรื่องที่น้ำไปดอกครับ เอาโอ้ก็ตีเดินนี่
<laughs> มันก็รู้ว่าเป็นรถหมอลำ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องห้อนเจ้าห้อน
โอ้ย
เดี๋ยว
ถ้าต้องให้รางวัลให้ทิปเพิ่นด้วยนี่
ไม่ตอบเลย
พวกเพิ่นมุดเอามุดเอาพี่น้อง
ตั้งแต่ ไม่
นี่กันได้เลย
มันตกมันหลากเลยค่ะ
เอา ให้รถมันมีตัวยาวๆป่ะ ตัวคันยาวๆ
เอา ในรถมีสากไหม
มี โอ้บ่มี
เอาสากครับ
บ่เป็นไรหรอกครับ
โอ้แต่มันก็ห่อน
เอาอัน เอาสายไฟมาไอ้เดี๋ยวไอ้มัดติดไว้แล้วเข้าไปคือไปกวาดดู
รักมาก
เปิดขึ้นแล้ว
บอกได้ว่าเดี๋ยวโคตรสุดยอด โอ้เดี๋ยวตา
แม่ถือไว้จะไปเดี๋ยวเพิ่น
เนี่ยบ่เห็น
นะ
จะไปเปิดโปกกระโปรงเดี๋ยวปัญปัญเปิดกระโปรงให้เพิ่นก่อน
<laughs> เขาเปิดได้แล้ว
เอามาจะเปิดกระโปรง
ยังมีเวลามาขำอีก
โปกรถ
โอ้มีม้าขาวมาช่วยนางเอกสองคนนะคะ
อัศวินจ้า
อัศวิน มาช่วยนางเอกเราสองคน
เดี๋ยวดึงขึ้นมาเลย
ใครบอกนี่ไงอัศวิน
เป็นบ้า
<laughs>
น้อง
อ๋อเดี๋ยว โคตรสุดยอด
นั่นอัศวินใช่ไหมแม่ อันนี้อัดอะไรอัดแก๊ส
อัดกำลังวิ่นค่ะอัดกำลังวิ่น
<laughs> กำลังวิ่นบอก
วันนี้แดดร้อนมากเลยหนูทำไมไม่ไป
โอ้ย
เนาะ
ซื้อน้ำเย็นๆมาให้ช่าง หรือยังไง
ให้เยอะกว่าน้ำอีก
มันดึงมาไว้ก่อนเข้าไป
แม่ไง ผู้ให้บริการ
เขาต้องมัดไว้ก่อนจะอ้าย
เอาผมจะเอาไปอู้นี่ครับ
เราจะ
โอ้
ยก
ไปอู
แสดงมันอยากนอน
ขึ้นดิ อยากนอน
บ่แม่นบ่เป็นคนเนี่ยอูนี่อูซ่อมรถ
อู้สม
ต้องมัดก่อนนะคะ
แสดงว่ามากินส้มตำมัน
มากินส้มตำเจก่อนค่ะ
แม่นจ้ะ <laughs> ร้านประจำเพิ่น
เดี๋ยวว่า
ได้เรื่องเลย
เรากลายไปเลยเดี๋ยวเขากลายไปแล้วเนี่ยเขายังกลับขึ้นมา
วนรถกลับมาห่างอยู่นี่ เป็นบุพเพสันนิวาส
เคยแวะมาหาเราบ่แวะมาก็เลยถามหาว่า เบิ่งเรื่องเขียนอะไร
ต้องมัดไว้ก่อน เพื่อที่จะแล่นได้
ขึ้นอยู่ขึ้นหลายบ่
รถออกมาบ่ทันได้พอ2
หลายอยู่
ปีมีแต่แนวเป็น เป็นนำเจ้าล่ะแม่
บ่หลงทางกะห่างเพราะแม่
เจ้ามาข้อยมาผู้เดียวบ่เป็นหยังเลย
คือได้ขี่รถบ้านละบัดนี้ละ
ค่ะบ่หลงทางก็ขออาการดีห่าง
เอาอยู่เราแมวโอ้ย
เป็นหยัง
มันนั่นอะไรข้อมูลเต็มอะไรนี่
<laughs> มันบ่แม่นดวงของเจ้า
บัตรเท่าไหร่ครับมื้อแลง120บ่
มีประมาณนั้นล่ะจ้ะบ่น่าแพงดอก
ไป
สนามบินบ้านเหลียง
เอาล่ะพี่น้องเพิ่นสิได้เอารถไปอู่เด้อบัดนี้เด้อค่ะ เราสิได้นอนบ่ตั้งแต่เมื่อวานน่ะค่ะทันได้นอน
มัด เออแบบนี้
มัดไปดู ยืนมันก็ได้ยินไอ้มัดมัน มัดเข้าไปดีครับ
ไปอีกบ่
เออมัดไปอีกรอบนึงก็ แล้วเราก็ค่อยไปถอดที่อู้เอา แสดงว่าเขาไปอย่างนั้นแม่นบ่
แม่นนั่นล่ะมันต่ำ
แม่นจ้ะอัน
ครับผม
บ่ดอกมันโผล่มันชนอันตรงถนนที่มันล้นขึ้นมาจักหน่อยแล้วล่ะ
แต่โดนแล้ว
จ้าแล้วมันเหมือน จะหลุดแล้วล่ะแต่ว่า
เอาบ่ได้
บัดนี้มา ใส่อันนี้อีกรอบหนึ่ง ก็เลยลงเลย
อยู่
ถึงแม่แล้วล่ะเนาะ
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก็ไปเอาออกไม่เลย
ก็ไปได้ยก ปีก่อนปล่อยละ
โอ้สีทองออโต้นะคะทุกคน
ไป นะครับผมนำก้นผมไปเด้อ
แม่
อยู่ตรงปั๊มน้ำมันพีที่แจ้งว่า
อันซ้ายหรือขวาจ้ะ
ไปในปั๊มน้ำมันพีที่อยู่ขวามือครับตีไฟเลี้ยวเข้าไปเลย
โอเค
นั่นครับ
แม่ แม่ปุ๊กปะ เร็วเร็วเอารถไปร้านสั่งน้ำปั่นนี่เพื่อนนะ
ค่อยๆได้ครับบอกเนี่ย มันดังว่าไปดังดอก
จ้า
เรื่องเลยปะละ ตาย
เดี๋ยวเราสิเอารถไปร้าน แล้วนะคะ ทุกคนอยู่ตากแดดค่ะเบิ่งน้ำพี่น้องหน้าปัญปัญติดเข่าแป้งบ่นะคะมื้อแลง รอหลุดนะ โอ้ย ขอบคุณมากๆเดี๋ยวจะเอารถ ไปร้านแล้วนะคะแม่ปูเอาน้ำปั่นกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มันต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะห่วงเฮียพี่น้อง โอ้ยมาเป็นก็มาเป็นมือเลขออกเถอะเนาะสั่งบ่ออกเถอะเนาะนี่เนาะ สี่สามตัวเต็มๆนี่เนาะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์อย่ากดข้ามโฆษณาด้วยค่ะสวัสดีค่ะ